สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะครับวันและวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บางนาตราดครับวันนี้เราจะมาทำการพ่นใต้หลังคานะครับเป็นเป็นห้องพักนะครับที่ลูกค้าแยกส่วนออกมาจากตัวบ้านครับก็คือพ่นป้องกันความร้อนนะครับแล้วก็ป้องกันอ่า ฝนรั่วหรือว่าน้ำรั่วตกมาจากหลังคาเมทัลชีตเองเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับตอนนี้เราได้ทำการพ่นไปแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็โปรเทคแล้วมีบางส่วนที่ยังไม่ได้พ่นนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าก่อนพ่นเราทำยังไงบ้างแล้วก็เป็นไงบ้างครับตามมาเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับหรือว่า จะลูกค้าจะทำเป็นครัวหรือห้องน้ำนั่นเองครับตรงส่วนตรงนี้ ตรงนี้ที่เรายังไม่พ่นนะครับเราก็จะทำการโปรเทคทั้งหมดครับ ในส่วนที่จะไม่โดนโฟมนะครับส่วนสายไฟพวกนี้ลูกค้าได้ติดตั้งก่อนแล้วเราเราก็จึงต้องทำการพ่นทับไปเลยแต่ลูกค้าบอกว่าให้พ่นทับได้ก็เลยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหลังคาเมทัลชีตก็คือพ่นหนาสองนิ้วครับป้องกันความร้อนและป้องกันการรั่วซึมของ อ่าหลังคาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหยดลงมานะครับลูกค้าเล็งเห็นว่าตอนนี้อากาศร้อนมากลูกค้าก็เลยให้เรามาพ่นครับพื้นที่ทั้งหมดอยู่ตอนนี้ครับก็ประมาณสามสิบตารางเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าพ่นแล้วเป็นยังไงครับตามมาเลยครับ ครับแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะครับตอนที่ทีมงานกำลังฉีดครับตอนนี้ครับก็กำลังพ่นนะครับใต้หลังคานะครับที่มีความหนาสองนิ้วนี่เราก็ไล่พ่นจากด้านหน้านะครับมาด้านท้ายแล้วทีมงานของเราก็กำลังพ่นอยู่ครับนี่ครับ ตัวนี้เราก็จะพ่นกบสายไฟทั้งหมดนะครับ ถ้าสังเกตนะครับโฟมก็จะออกมาสีครีมนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะเรียบนะครับงานในวันนี้ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการพ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วความหนาก็อยู่ที่สองนิ้วครับก็คือเนี่ยครับ พ่นทั้งหมดเลยสองนิ้วตอนนี้เราก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเก็บบูชีทนะครับแล้วก็เก็บผ้าใบลงมานะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็คือเราพ่นแล้วก็ตรงนี้ที่เราโปรเทคนะครับเราจะเก็บออกให้หมด ตรงสายไฟเนี่ยเราก็จะพ่นเคลือบให้กับลูกค้าก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับก็ออกมาค่อนข้างจะดูดีแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะทำฝ้าแขวนติดอีกชั้นหนึ่งก็ กันร้อนได้ครับณตอนนี้ก็คือ ถ้าบรรยากาศนะครับก่อนที่จะฉีดกับ ตอนพ่นแล้วเนี่ยแตกต่างกันมากเลยครับคือเข้ามาอยู่ในนี้ก็คือจะไม่ร้อนเลยจะค่อนข้างจะเย็นด้วยซ้ำแล้วก็ไม่มีอุณหภูมิที่สูงจนเกินไปครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ มูฟตรงนี้เก็บทำความสะอาดแล้วก็ไปอีกห้องหนึ่งนะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่นนะครับใต้หลังคาไม่ว่าจะเป็นใต้หลังคาบ้านอาคารหรือว่า ห้องต่างๆนะครับ ร้านอาหารผับบาร์ต่างๆนะครับพ่นสีดำก็ได้นะครับสีเทาก็ได้นะครับก็ติดต่อสอบถามพวกเราได้นะครับทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอดแล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานพวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับและของเราก็ยังขายถังพลาสติกสองร้อยลิตรนะครับจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยด้วยเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วยในเรื่องการขายถังพลาสติกครับและมีสต็อกมากที่สุดในประเทศไทยด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานบริษัทด้วยครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนครับและขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆจากบริษัทเราครับจนจบคลิปวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ